ครับผม ชื่อเอสครับจบจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ คณะวิศวกรรมครับสาขาไฟฟ้ากำลัง อยู่โรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ครับก็ตอนนี้คือทำงานมาแล้วประมาณเกือบ10 ปีครับก็ได้มีโอกาสเข้ามาใน ส่วนร่วมใน CSR ที่ไปทำฝายนะครับเป็นรุ่นแรกๆที่เข้ามาครับ ก็ตอนแรกคิดว่ามันสนุก อยากออกไปเจอข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับตอนเรียนก็แค่กิจกรรมทั่วไปเล่นกีฬาอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยไป ออกไป CSR ข้างนอกเท่าไหร่ครับเพิ่งมารู้จักที่ทำงานเนี่ยแหละครับที่ไปครั้งแรกคือเป็นเขื่อนภูมิพลครับ ได้เห็นส่วนหนึ่งของชุมชนครับว่ามีเขาร่วมแรงร่วมใจกันมาแบบมาช่วยเราในการทำฝายนี่ครับแล้วเราจะเรียงหินยังไงเราจะเข้าไป วางยังไงให้มัน สามารถที่จะกั้นน้ำให้ชะลอน้ำได้อะไรเงี้ยทุกคนแบบช่วยกันเต็มที่แล้วก็อัธยาศัยดีครับ ถ้าพูดถึงในสายงานของผมก็คือผลิตน้ำใช่ไหมครับ ส่วนหนึ่งที่เรามีน้ำใช้ก็เพราะเรามีต้นน้ำที่ อุดมสมบูรณ์ครับ ในการที่เราจะ เข้าไปสร้างฝายเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เรามีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเราทำให้ชุมชนรู้ว่า เรา ก็ไม่ได้ทอดทิ้งเราก็กลับไปแบบช่วยหมู่บ้านให้ สร้างต้นน้ำให้แบบ ยังคงอยู่ให้แบบทั้งหมู่บ้านได้ด้วยเราก็ได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ จะบอกน้องๆว่าแต่ละวันที่ทำงานที่นี่ครับก็ได้สร้างประโยชน์ให้สังคม เพราะน้ำที่เรา ผลิตนะครับเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำ CSR อยู่แล้วนะครับ น้องๆได้มีโอกาสเข้ามา ร่วมทำงานแล้วก็ สร้างความสัมพันธ์กับต้นน้ำใกล้ชิดกับธรรมชาติหรือว่าแหล่งน้ำที่เรานำมาใช้อะไรครับแต่องค์กรอื่นอาจจะไม่มีในส่วนนี้ก็ได้ Whoever is happy will make others happy too ทุกวันที่ผมทำงานคือการทำจิตอาสาอยู่แล้วครับ